สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Inner Healing Tarot by Siri นะคะ หัวข้อในวันนี้ก็คือ แนวโน้มเดือนพฤษภาคม ด้านการเงิน การงานความรักสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ เนื่องจากมี request บอกว่าขอ specific เจาะจงสำหรับ ท่านที่เกิดแต่ละวันนะคะ ได้ไหมนะคะ วันนี้ก็เลยมาทำหัวข้อนี้จัดให้นะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็เป็นสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ค่ะ มาดูกันนะคะว่าแนวโน้มเดือนพฤษภาคมของท่านที่เกิดวันเสาร์จะเป็นอย่างไร ดู energy การงานการเงินความรักกันนะคะ วันนี้จะใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ยานโลกนะคะ ในการขอคำแนะนำหรือดูพลังงานค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่ทาโร่นะคะ ในหัวข้อการงาน นะคะ สัก 5 ใบนะคะ ขอดูแนวโน้มการงานของท่านที่เกิดในวันเสาร์ แนวโน้มการงานเดือนพฤษภาคมของท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ แล้วก็ขอใช้ไพ่ยานโลกนะคะ ในการ ดูพลังงานสัก 3 ใบค่ะ การงานแนวโน้มการงานของท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรสัก 3 ใบค่ะ ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ แนวโน้มการงานสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ใบแรกออกมานะคะ เป็น 7 เหรียญนั่นเองนะคะ Seven of Pentacles ค่ะ เหมือนคุณกำลังคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ Energy เหมือนบ่งบอกว่าคุณได้ลงทุนปลูกสร้างสิ่งอะไรบางอย่างแล้วนะคะ แล้วกำลัง จะรอผลเก็บเกี่ยวของมันอยู่นั่นเองนะคะ ใบที่ 2 Knight of Pentacles ค่ะ มันเหมือนคุณกำลังรอรับผล ทางการเงินนะคะ หรือผลการเก็บเกี่ยวทางการงานของคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็คุณก็สามารถที่จะทำสิ่งที่คุณตั้งใจเนี้ยไปได้เรื่อยๆนะคะ The Hangman ค่ะ Ace of Cups ค่ะ และ Queen of Wands ค่ะ จากพลังงานที่ ทั้ง 5 ใบนี้นะคะ คิดว่า ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ สิ่งที่คุณได้ลงแรงไปนะคะ หรือว่าคุณได้สร้างไว้เนี่ย แล้วคุณก็กำลังจะรอเก็บเกี่ยวผลของมัน ซึ่งตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณรอมานานสักพักแล้วนะคะ รู้สึกว่าทำไมมันถึงเงียบจัง ทำไมมันถึงรู้สึกว่าทำไมยังไม่มีอะไรที่ ทำให้คุณได้เชยชมผลอันงอกงามจากการงานที่คุณได้ทำเลยนะคะ แต่ในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะมีแนวโน้มนะคะ ว่าคุณกำลังจะได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ หรือว่าได้รับคำชื่นชมนะคะ มันเป็นสิ่งตอบรับทางการงานของคุณที่ทำให้คุณใจฟูนั่นเองนะคะ จะเป็นคำชมเชย การตอบรับที่ดีจากลูกค้านะคะ จากสิ่งที่คุณลงแรงลงมือทำลงไปนะคะ ซึ่งก่อนหน้าคุณอาจจะรู้สึกว่าทำไม เงียบยังไม่ได้ feedback อะไรเลยนะคะ รู้สึกว่าแบบ ฉันรอคอย สิ่งที่กำลังจะเกิดเนี้ยมานานแล้วนะคะ สักพักหนึ่งแล้วนะคะ น่าจะเป็นเดือนนะคะ แต่ว่าเดือนพฤษภาคมคิดว่าคุณกำลังจะได้ผลตอบรับเนี่ยที่ดีเยี่ยมนะคะ ที่ทำให้คุณใจฟูนะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะ Queen of Wands มันหมายถึงว่าคุณสามารถมันเป็นการที่เหมือนมาการันตีว่าคุณเนี่ย รอสิ่งที่คุณ ลงมือทำลงไปเนี่ย แล้วแบบตอนนี้ค่ะ ผลมันออกมาทำให้คุณใจฟู แล้วก็ทำให้คุณเหมือนเป็นคนเป็น Queen of Wands อะค่ะ มันเหมือนกับว่าเรานั่งบัลลังก์นะคะ ของการทำงานที่เก่งกาจ เป็นคน แล้วก็ทำงานที่มีคนให้ความ ชื่นชม แล้วก็คุณมี passion ในการทำงานของคุณมากนะคะ กับสิ่งนี้ที่คุณลงมือลงแรงไปนั่นเองนะคะ คิดว่าพฤษภาคมนี้ค่ะ แนวโน้มการงานของท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ เป็นแนวโน้มในทางที่ดี คิดว่าจะได้รับการตอบรับที่ดี การตอบรับที่ทำให้คุณใจฟูนะคะ จากสิ่งที่คุณได้ลงมือทำมาก่อนหน้า แล้วก็เหมือนคุณรอมาเนิ่นนานนะคะ กับสิ่งนี้ แล้วซึ่งมันก็กำลังจะกำเนิดเกิดผลแล้วนะคะ 1ถ้วยออกมา แล้วก็มี Queen of Wands ด้วยนะคะ มันหมายถึงว่าคุณน่าจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณรอมานานนะคะ แล้วก็มีผลตอบรับที่ดี มีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีๆให้นะคะ หรืออีกในหนึ่งในการงานของคุณอาจจะมีโอกาสนะคะ ที่เข้ามามีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆ หยิบยื่นน้ำใจให้กับคุณในเรื่องการงานนะคะ แล้วก็คิดว่างานในเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่ปิดจบได้สวยงามนะคะ ประสบความสำเร็จ แล้วก็ มีชื่อเสียง ถ้าใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับ คนมากๆนะคะ คิดว่าเดือนนี้ก็น่าจะได้รับการตอบรับที่ดีจากในสิ่งที่คุณได้ลงมือทำนะคะ ไป ก่อนหน้ามาสักพักแล้วนะคะ น่าจะประมาณเดือนหรือ2เดือนที่ผ่านมา ค่ะ ทีนี้เราก็มาดู ไพ่ ยานาโลกกันนะคะ ว่าไพ่อยากแนะนำนะคะ หรือให้ guidance อะไรนะคะ ในการงานของท่านที่เกิดในวันเสาร์ในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ ใบแรก ภายในค่ะ ใบที่2ถอดจิตค่ะ ใบที่3สิ่งบริสุทธิ์ค่ะ โอ้โห น้ำมนต์นะคะ เห็นหนึ่งถ้วยไหมคะ อันนี้ก็คือน้ำมนต์นั่นเองนะคะ มันเหมือนกับว่าก่อนหน้าค่ะ เหมือนที่คุณรอมานาน แล้วก็ ไพ่ยังอยากจะบอกอีกด้วยนะคะ ถึงท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงาน ถ้ามองแล้ว คือเหมือน ไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณเนี่ยทำภายในในตัวเองให้ดีนะคะ เหมือนรอรับผลการที่ เรามี ข้างในนะคะ หรือจิตใจที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ มี ใจที่มีความมั่นใจ มีความที่มุ่งมั่นนะคะ หรือว่าใครตอนนี้กำลังรู้สึก มันเหมือนกับว่าเขากำลังจะบอกว่าคนวันเสาร์นะคะสำหรับบางท่าน มันเหมือนกับว่าตอนนี้คุณน่ะ ข้างนอกอ่ะ ก็ดูสบายดีอะนะคะ แต่ว่าภายในของคุณนะคะ ถ้าเห็นก็จะมีเลือดไหลใช่ไหมคะ มันหมายถึงว่าเหมือน energy ภายในตัวคุณนะคะ มันเหมือนกำลัง leak อะมันกำลังยังไม่สมดุลนะคะ ไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณปรับสมดุลทั้งกายและใจนะคะ เหมือนกลับมาให้ความสนใจในตัวเอง แล้วก็ภายในใจของตัวเอง ให้มีความเข้มแข็ง ให้มีความสุขที่มากขึ้นนั่นเองนะคะ มันหมายถึงว่าการให้มี vibration ดีๆ คิดว่าการที่เหมือนคุณรอมานานจากสิ่งที่คุณลงมือทำทั้งหมดเนี้ยค่ะ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเหนื่อย ท้อ เมื่อไหร่จะได้สักทีนะคะ แต่ว่าไพ่ก็ได้ออกมาแล้วนะคะ ว่าสิ่งบริสุทธิ์นั่นเองนะคะ ในใบสุดท้าย มันเหมือนกับว่าคุณก็จะได้รับผลที่ดีด้วยนะคะ ผลที่เป็นมงคลนะคะ การได้รับการยอมรับ แล้วก็การได้รับคำชมนะคะ คำชื่นชมหรือการตอบรับที่ดีนั่นเองนะคะ ส่วนใบนี้ ถอดจิตนะคะ มันก็เหมือนกับว่า คือถ้ามองในเรื่องงาน มันเหมือนกับว่าคุณน่าจะ อาจจะมีงานเข้ามาเยอะนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนอยากจะแยกร่างออกมาทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันให้ได้นะคะ ส่วนอีกใบหนึ่งนอกจากเหมือนไพ่ออกมาค่อนข้าง spiritual มากเลยว่าแบบคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ถ้าคุณทำภายในของคุณให้ดีนะคะ ทำจิตให้มีความมั่นคง มีความสดชื่นนะคะ เหมือน lift vibration ข้างในด้วยนะคะ แล้วก็หมั่น ที่จะทำสมาธินะคะ หรือว่า สวดมนต์นะคะ ก็เหมือนมันก็ทั้งภายในและภายนอก มันจะ lead ไปสู่สิ่งที่ดีนะคะ สิ่งที่มีความสำเร็จนั่นเองนะคะ ก็อันนี้ก็คือการงานนะคะสำหรับคนวันเสาร์มองว่าสิ่งที่คุณรอคอยเนี่ยค่ะ ในเดือนนี้ พฤษภาคมเนี่ยมันกำลังจะบังเกิดผลดี ถ้ารู้สึกว่าก่อนหน้ามันอึมครึม มันเงียบเหงาจัง ทำไมมันยังไม่ได้ดั่งใจนะคะ คิดว่าเดือนนี้พฤษภาคมน่าจะเป็นเดือนที่มีผลตอบรับอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจชุ่มชื่นใจนะคะ แล้วก็นั่งบัลลังก์ของความสำเร็จนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราขอให้ Language of Flowers นะคะ ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการงานของท่านที่เกิดวันเสาร์หน่อยนะคะ ว่าเป็นอย่างไร Absence ค่ะ What is not here is the key สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ยแหละค่ะ มันคือกุญแจนะคะ ที่คุณจะไขออกไปนั่นเอง คิดว่ามันเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่คุณรอคอยมานาน สิ่งที่คุณรอให้มันเกิดอยู่เนี่ยค่ะ มันกำลังจะบังเกิดขึ้นกับคุณนะคะ กำลังจะมีการหยิบยื่นความชุ่มชื่นฉ่ำใจมาให้คุณ หยิบยื่นผลตอบรับที่ดี ผลตอบแทนที่ดีนะคะ มาให้คุณนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ เป็นคีย์ที่จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ถ้าการงานนะคะ ถ้าไพ่บอกว่า what is not here is the key บางอย่างสำหรับบางท่านถ้ายังไม่ได้ลงมือทำอะไร หรือว่าสิ่งที่คุณคิดไว้แต่ว่าคุณยังไม่ได้ลงมือทำนะคะ ไพ่ก็อาจจะมาหินได้นะคะ ว่ามันเป็น energy ที่บอกว่าควรจะลองทำดูนะคะ มันอาจจะทำให้ผลตอบรับเนี่ยมันออกมาสู่ความสำเร็จก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือสำหรับบางท่านนั่นเอง อันนี้ก็คือแนวโน้มการงานนะคะ ของท่านที่เกิดในวันเสาร์ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูการเงินกันบ้างนะคะ ว่าเป็นอย่างไรขออนุญาตเก็บไพ่นะคะค่ะ ต่อมาเรามาดูแนวโน้มทางการเงินนะคะ ของท่านที่เกิดในวันเสาร์ในเดือนพฤษภาคมนะคะ ว่าเป็นอย่างไร 5 ใบนะคะ 3 4 5 แล้วก็พยานโลกนะคะ สัก3ใบ แนวโน้มทางการเงินของท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ในเดือนพฤษภาคมค่ะ 1 2 3 โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะ แนวโน้มทางการเงินสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ ใบแรกที่ได้ก็คือ Three of Pentacles นั่นเองนะคะ 3 เหรียญ มันเหมือนว่าคุณกำลังสร้างสิ่งที่จะต้องมีความคิดสร้างสรรค์ เงินได้จากความคิดสร้างสรรค์หรือการทำงานร่วมกันนะคะ หรือว่างานฝีมือนั่นเองนะคะ ต่อมาใบที่2ค่ะ Nine of Wands ค่ะ ใบที่ 3 ค่ะ The Judgment ค่ะ ใบที่ 4 ค่ะ The Fool ค่ะ และใบที่ 5 The Hangman ค่ะ การเงินนะคะสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์สำหรับเดือนพฤษภาคมนะคะ แนวโน้มมองว่าสิ่งที่คุณทำที่จะสร้างเงินคือสิ่งที่คุณมี การทำงานที่มีความครีเอทีฟสร้างสรรค์นะคะ การทำงานกันเป็นกลุ่มที่จะสร้างเงินให้กับคุณ สิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันเงียบมานานนะคะ ตอนนี้นะคะ คิดว่าการเงินอะ lead มาจากการงานนะคะ เพราะว่า The Hangman ออกมาเหมือนกัน มันเหมือนคุณรอให้งานนี้ประสบความสำเร็จ แล้วก็งานนี้จะส่งผลถึงการเงินของคุณนะคะ แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการที่ตื่นแล้วค่ะ มันเหมือนกับว่าจากสิ่งที่คุณเงินที่คุณรอมานานนะคะ สิ่งที่คุณทำด้วย passion เนี่ย มันกำลังจะสร้างเงินนะคะ มันมีการป่าวประกาศให้ผู้อื่นรู้ มันเหมือนกับว่าคุณกำลังจะได้รับชื่อเสียงในสิ่งที่คุณทำมานะคะ แล้วก็ The Fool ขึ้นมาด้วยค่ะ การเงินเหมือนน่าจะได้ อาจจะมีโชคนะคะ แล้วก็อาจจะหรืออาจจะได้รับเงินจากการเดินทาง หรือว่าเงินที่คุณได้เนี่ยอาจจะใช้ในการท่องเที่ยวได้นะคะ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มนะคะ ทางการเงิน คิดว่าเงิน พลังงาน energy ทางการเงินของท่านที่เกิดวันเสาร์อะค่ะ สิ่งที่คุณรอมานานจากสิ่งที่คุณตั้งใจทำนะคะ ด้วยความตั้งใจด้วย passion ที่คุณมีอะค่ะ เดือนนี้คิดว่าคุณจะได้รับ เงินที่คุณรอมานาน แล้วก็เป็นผลตอบแทนที่ดีนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสบายใจ แล้วก็ ตื้นตันใจนะคะ มันเหมือนกับว่ารอมานานแล้วอะค่ะ แล้วมันก็ได้มาอย่างสำเร็จผลนั่นเองนะคะ ทั้งการงานที่คุณรอมานานว่ามันจะสำเร็จผล แล้วมันก็นำมาสู่การเงินที่มันจะเติบโตขึ้นมานั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ ญาณโลกนะคะว่า energy ทางการเงินนะคะ หรือ guidance ทางการเงินจะเป็นอย่างไรสำหรับเดือนพฤษภาคมสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ ใบแรก มีเมตตาค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์น่าจะเป็นคนที่ชอบทำบุญหรือว่ามี เขาเรียกว่าเหมือนชอบทำบุญกับสัตว์นะคะ แล้วก็เหมือนมีเมตตากับผู้คนเป็นคนใจดีนะคะ การเงินของคุณเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลให้ สิ่งการที่คุณมีเมตตากับผู้อื่น มันก็อาจจะส่งผลให้การเงินของคุณนะคะ มันกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ใบที่2เจ้ากรรมนายเวรค่ะ และใบที่3ค่ะ ลมเพลมพัดค่ะ แนวโน้มการเงิน สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ มองว่าการที่คุณมีเมตตาต่อผู้อื่น เงินที่ได้เนี่ยคุณอาจจะใช้ไปในการที่ เลี้ยงดูผู้อื่นนะคะ การเลี้ยงสัตว์หรือว่าใครที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็น่าจะได้ไปจ่ายในตรงนั้นด้วยนะคะ เจ้ากรรมนายเวรกับลมเพลมพัดมันเหมือนกับว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าการเงินเนี่ยมันรู้สึกว่า ติดขัดนะคะ หรือว่าคุณรออะไรบางอย่างมานานเนี่ยค่ะ เดือนนี้ อะไรก็ตามที่มันมาทำให้คุณรู้สึกติดขัดนะคะ มันจะได้รับการกำจัดออกไปนั่นเองนะคะ มันจะทำให้คุณรู้สึก มีความสุขขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในการเงินนะคะ มันเหมือนกับว่าเมตตาที่คุณมีกับผู้อื่นนะคะ หรือว่าบุญกุศลที่คุณได้ทำเนี่ย มันจะช่วยให้คุณเนี่ย มันจะปกป้องคุณจากสิ่งไม่ดีนะคะ หรือว่าสิ่งอะไรที่มันมา ทำให้เหมือนมาบล็อก เส้นทางการเงินของคุณนั่นเองนะคะ ดังนั้นก็แนะนำท่านที่กองที่ท่านที่ขอโทษค่ะ ท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ ลองทำบุญเกี่ยวกับการ เกี่ยวกับสัตว์นะคะ แล้วก็ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เดือนนี้ก็คิดว่าน่าจะช่วยเสริมทางด้านการเงินนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้ Language of Flowers นะคะ ให้คำแนะนำทางด้านการเงินกับผู้ที่เกิดในวันเสาร์หน่อยค่ะ Clarity ค่ะ Bright parts of understanding will open นะคะ มันเหมือนกับว่าที่คุณเคยติดขัดนะคะ หรือว่าคุณรออะไรมานานเนี่ย ตอนนี้เดือนนี้น่าจะเป็นเดือนแห่งการที่คุณมองเห็นภาพชัดขึ้น หรือว่ามีการเงิน ที่มีความแข็งแกร่งมากขึ้นนั่นเองนะคะ เหมือนมันสื่อถึงว่าก่อนหน้า ถ้าคุณรู้สึกว่า มันมีอะไรที่มันบล็อก ความมั่งคั่งมั่นคงของคุณนะคะ หรือเส้นทางทางการเงินของคุณ เดือนนี้น่าจะเป็นเดือนแห่งการที่ฟ้าเปิดนะคะ มันช่วยให้ มีรายได้ที่เพิ่มเข้ามามากขึ้น ได้รับการตอบรับจากลูกค้ามากขึ้นนั่นเองนะคะ เดือนในเดือนนี้ค่ะ ต่อมานะเราก็จะไปกันที่หัวข้อสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือความรักสำหรับคนวันเสาร์ค่ะ เหมือนว่าบุญกุศลที่คุณทำอะค่ะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณ เคารพนับถืออะค่ะ เหมือนท่านช่วยประคับประคองทางการเงินให้คุณมานะคะ จนถึงเดือนนี้คิดว่าน่าจะมีข่าวดีทางด้านการเงินที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณใจฟูมากขึ้นนั่นเองนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามา ดูแนวโน้มนะคะ เรื่องความรักนะคะ เป็นหัวข้อสุดท้ายในวันนี้สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ แนวโน้มความรักของท่านที่เกิดในวันเสาร์เดือนพฤษภาคมค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ก็ขอให้ไพ่ยานโลกนะคะ ช่วยให้ guidance สำหรับความรัก ของท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ 3ใบนะคะ ใบแรกนะคะ Queen of Cups ค่ะ คุณดูเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน มีจิตใจเมตตานะคะ แล้วก็เหมือนมีความคิดความ creativity สร้างสรรค์ เป็นคนที่มี เขาเรียกว่า มีลักษณะทางการความอ่อนไหวทางด้านอารมณ์มากทีเดียวนะคะ ในเดือนนี้ Queen of Cups ค่ะ โอ้ องค์ศิวะมหาเทพนะคะ แล้วก็พระแม่ปารวตีนั่นเอง โอ้ เดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่ใครหลายๆคนมีความรักหรือเปล่าเอ่ย ใบที่3ค่ะ ไพ่ extra ออกนะคะ The Faith นั่นเองนะคะ ความศรัทธาขึ้น ไพ่ extra ออกมา2ใบนะคะ คิดว่าน่าจะ ใครที่ไปขอพรเรื่องความรักอาจจะได้รับการอวยพรทางด้านความรักนะคะ อันนี้ก็คือทั้งสององค์ถ้าใครทราบก็คือองค์พระศิวะกับพระแม่อุมาหรือว่าพระแม่ปารวตีนั่นเองนะคะ ถ้าใครบูชาก็จะทราบว่าความรักที่ท่านทั้งสององค์มีต่อกันนี่คือมีความรักอย่าง แน่นแฟ้นแล้วก็เป็นรักที่บริสุทธิ์ ของกันและกันนั่นเองนะคะ แล้วก็องค์ศรีคเนศออกมาด้วยนะคะ The Faith นั่นเองนะคะ มันเหมือนกับว่าเหมือนทำไมรู้สึกว่าเหมือนคุณจะได้พบเจอคู่ของคุณเลยนะคะ จากที่คุณรอมานาน ขอดูอีก2ใบค่ะ The Moon ค่ะ และใบสุดท้าย Two of Cups ค่ะ แนวโน้มความรักสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ คิดว่าพฤษภาคมนี้ ความรักของคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะคะ ในเรื่องของความรัก คิดว่าเดือนนี้น่าจะมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็มีความรู้สึกที่ สำหรับบางท่านอาจจะมีคนที่รู้สึก energy นำก่อนมาหน้านี้นะคะ ว่ากำลังจะรู้สึกว่ากำลังรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะมีความรักนะคะ ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าจะมีความรักกับใครนะคะ คิดว่าพฤษภาคมนี้คุณจะมี ถ้ารู้สึกมาก่อนหน้านะคะ ว่าเหมือนตัวเองจะมีความรักนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าจะมีความรักกับใคร คิดว่าเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่คุณมองเห็นอะไรที่ชัดเจนขึ้นนะคะ คนคนนั้นกำลังจะปรากฏให้คุณได้เห็นเป็นตัวเป็นตนนะคะ สำหรับท่านที่มีคู่นะคะ คิดว่าเดือนนี้ถ้าเกิดว่า ความรักของคุณทำให้คุณรู้สึกว่า มีความหวั่นไหวในใจนะคะ หรือว่ารู้สึกว่ามีความ insecure ในความรักในตอนนี้ค่ะ รู้สึกถึงความไม่มั่นคงทางใจนะคะ ก็จะบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ความรักของคุณจะมีแนวโน้ม มี energy ที่มีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ คุณสามารถที่จะไว้วางใจคนรักของคุณได้นะคะ จากก่อนหน้าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีความกังวล หรือมีความไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไร insecure มันเหมือนความไม่ปลอดภัยในความรัก ต่อเดือนนี้ค่ะ น่าจะเป็นเดือนที่คุณสามารถไว้วางใจได้ แล้วก็คู่รักน่าจะหัน กลับ คู่รักน่าจะ ได้พบเจอกันนะคะ แล้วก็ เหมือน มีความหวานชื่นเกิดขึ้นในความรักของคุณนะคะ เดือนพฤษภาคมนี้ จากที่ห่างไกลกันมานาน อาจจะได้กลับมาพบเจอกันก็ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราขอให้ไพ่ยานโลกนะคะ ขอดู energy สำหรับความรักของคนที่เกิดในวันเสาร์หน่อยค่ะ ใบแรก ผีเร่ร่อนค่ะ ใบที่สอง ดีกว่าเดิม และใบที่สาม ต้นไม้มงคลค่ะ ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ถ้าสำหรับท่านที่เป็นผู้หญิง แล้วก็คิดว่าผู้ที่เข้ามาดูส่วนมากน่าจะ มีความเป็นเฟมินีนเยอะนะคะ ความรักของคุณในเดือนนี้คิดว่าจากก่อนหน้าที่คุณรู้สึกว่ามันจับต้องไม่ได้ หรือว่ามีอะไรที่รู้สึกว่าเป็น ความอึมครึมในความรัก รักสามเศร้าเราสามคนหรืออะไรประมาณนี้นะคะ คิดว่าแนวโน้มเดือนพฤษภาคมอ่ะมันจะ เป็นความรักที่ เหมือน ดีกว่าเดิมในที่นี้คิดว่าน่าจะเป็น มีความชัดเจนในความรักมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองอะค่ะ เป็นคนที่เหมือนพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา เหมือนแบบคุณรู้ว่า ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่ มันสุ่มเสี่ยงกับคุณ แล้วก็ทำให้ energy ของคุณตกอะค่ะ คิดว่าคุณก็จะไม่อยู่ในความรักในลักษณะนั้น เหมือนคุณได้ พัฒนาตัวเองมาแล้วนะคะ เหมือนก่อนหน้าคุณอาจจะเจออะไรที่รู้สึกว่ามันเป็น toxic relationship นะคะ เป็นความรักที่มันไม่ใช่ที่มันเป็นความรักที่ดี แล้วตอนนี้เหมือนตัวคุณนะคะ ได้เกิดใหม่ออกมาแล้วนะคะ ลอกคราบออกมาเป็นผีเสื้อแบบเป็นคนที่ดีกว่าเดิม เป็นคนที่มีความเมตตา เป็นคนที่สวยงาม แล้วก็แบบมีออร่าที่เหมือนเป็นแสงสว่างอะค่ะ มันก็เลย attract นะคะ หรือว่าดึงดูดคนที่ดีเนี่ย มันจะเข้าที่เหมาะสมกับคุณน่ะ เข้ามาสู่ตัวคุณนะคะ กับความรักในเดือนพฤษภาคม คุณน่าจะเป็นคนใจเย็น แล้วก็เป็นคนที่พูดจาอ่อนหวาน แล้วก็มีความ มีความเป็น feminine สูงด้วยนะคะสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ก็คิดว่าความรักสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์เดือนนี้มีแนวสำหรับคนโสดนะคะมีแนวโน้มที่จะพบ คนที่จะเข้ามาเป็นคู่นะคะแล้วก็เป็นคนที่ถูกใจส่วนสำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วนะคะแล้วก็รู้สึกก่อนหน้าว่ามันมีความรักมันรู้สึกอึมครึมหรือว่ามีความกังวลใดๆในความรักคิดว่าพฤษภาคมนี้มันจะเป็นเดือนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าขจัดสิ่งที่มัน ติดอยู่ในใจอะค่ะแล้วก็สามารถที่จะพูดคุยกับ คนรักนะคะแล้วก็กลับมาเขาเรียกว่าเหมือนเข้าใจกันแล้วก็ เหมือนเข้าใจกันมีความหวานชื่นมากขึ้นนั่นเองนะคะกับความรักในเดือนพฤษภาคมสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันด้วย The Language of Flowers นะคะว่าไพ่อยากแนะนำอะไรกับคุณกับสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ค่ะ Security ค่ะ Choose the safe harbor for now ค่ะเหมือนไพ่อยากจะบอกนะคะว่า เหมือนที่บอกเมื่อกี้ insecure ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณ insecure นะคะ The Moon ขึ้นมันเหมือนกับว่าคุณรู้สึกไม่ปลอดภัยในความรักอะมีความรู้สึกมีความกังวลไพ่ก็อยากจะบอกว่าให้คุณเลือก สิ่งที่ปลอดภัยสำหรับคุณนั่นเองซึ่งตัวคุณเองเนี่ยแหละค่ะเป็นคนที่ตอบตัวคุณเองได้ว่าคุณจะเลือกอะไรอย่างไรนั่นเองเพราะว่าคุณดีกว่าเดิมแล้วค่ะคุณกลายเป็นผีเสื้อคุณลอกคราบออกมาแล้วนะคะคุณเหมือนแบบเป็นมีตัวตนใหม่อะสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะถ้าสมมุติใคร study เรื่อง spiritual อะคิดว่าคุณน่าจะเป็น คนใหม่นะคะเกิดใหม่ในร่างเดิมแล้วนะคะมันมี energy ของการเกิดใหม่แล้วก็มี vibration ที่สูงขึ้นนั่นเองแล้วคุณรู้จักที่จะรักตัวเองนั่นเองนะคะก็เลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองแล้วก็เหมือนเมื่อกี้นะคะก่อนหน้ามีไพ่มีเมตตามากขึ้นก็มั่นใจว่าคุณเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ มีความเป็น feminine สูงเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาเป็นคนที่คนอื่นสามารถพึ่งพา ได้อะนะคะเหมือนแบบคอยให้คำปรึกษากับคนอื่นแล้วก็เหมือนมีใจที่เมตตากับคนอื่นตลอดเวลาสิ่งเหล่านี้ค่ะที่คุณมี vibration ที่ดีมันก็จะดึงดูด คนรักที่ดีที่มี vibration ที่เท่าเทียมกับคุณเนี่ยเข้ามานะคะก็ขออวยพรท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะก็ขอให้ พบเจอความรักที่ดีส่วนท่านที่มีความรักอยู่แล้วก็ขอให้มีความรักที่ดีและหวานชื่นกันยิ่งขึ้นนะคะ คลิปนี้ก็คิดว่าขอให้คลิปนี้ได้เป็น แนวทางหรือว่าเป็น guidance ให้กับผู้ที่เข้ามาฟังนะคะ ขอให้ คลิปนี้ได้เป็นประโยชน์กับใครสักคนหนึ่งที่ฟังอยู่นะคะแล้วก็ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์เพื่อให้ท่านที่เกิดวันเสาร์ได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพที่ดีแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ